มีปัญหาทางเทคนิคกับกล้องนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเล่นเกมถัดไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ช่างซ่อมกล้องก่อน
อ่า
อ๋อโอเคโอเคขอขออภัยค่ะเบอร์นิดนึง งานเร่งงานร้อนงงไปหน่อย ต่อไปเกมที่สองแต่ว่าเกมต่อไปเนี่ยผู้ชนะเราได้เป็นผู้ชนะไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะไม่ไปแย่งรางวัลกับคนอื่นนะคะ ก็ขอให้สมาชิกท่านอื่นได้เล่นเกมกันต่อไปนะคะ เกมที่สองจะเป็นเกมนับเลขพลเคยเล่นไหมเกมนับเลข
อ่า เคย
เคยใช่ไหมคะเกมนี้ก็คือจะเป็นการ
เคย
ชิงไหวพริบประมาณนี้นะก็คือเดี๋ยวพลจะพูดจำนวนตัวเลขขึ้นมา แล้วก็ให้สมาชิกที่เหลือพูดได้จำนวนตัวเลขไม่เกินสองตัว อ่าใครลงจำนวนตัวเลขที่พลพูดก็คือ แพ้อ่าแล้วเหลือคนหนึ่งรอดเหลือรอดแค่หนึ่งคนที่จะได้รับรางวัลจากพลอ่า เข้าใจเข้าใจหนูไหมคะ เข้าใจ ไม่เข้าใจก็คือ อ่าก็คือถ้าพลพลบอกตัวเลขมาค่ะหนึ่งเลข
สิบสองอ่ะ
สิบสองก็คือมีคนเลขหนึ่งหนึ่งสองสามสี่นะคะก็คือหนึ่งคนจะพูดได้ไม่เกินสองตัวเลขจะพูดหนึ่งตัวก็ได้สองตัวก็ได้อ่ะเริ่มค่ะรีวิว ห้าหก
เจ็ด
สิบสองอย่างนี้ค่ะก็คือก็คนที่พูดสิบสองก็คือจะตายก็คือพลจะเป็นคนกำหนดตัวเลขขึ้นมาโอเค ตามนี้นะคะเข้าใจเนอะเข้าใจโอเคฮะ ถึงเก้าเก้า ถึงเก้าเก้าอืมโอเค ฮะยืนเป็นวงกลมไหมอืม ได้ค่ะ ใช่ขอให้คนที่ที่เล่นยืนยืนขึ้นค่ะเราจะได้เหมือนแบบใครแพ้ก็จะได้นั่งลงอย่างนี้ดีไหม ก็แล้วแต่พลพลอยากให้เล่นถ้าพลอยากให้เล่นนานๆพลก็จะพูดเลขเยอะๆ
สักพันหนึ่งอะ
<laughs> ประมาณนี้ฮะ รบกวนอยู่หน่อยค่ะยกเว้นเมื่อกี้ผู้ชนะได้ไปแล้วไม่ต้องเล่นโอเค มามายืนหน่อยมามาเข้าใจหนูไหมเข้าใจหนูไหม
<laughs>
เข้าใจหนูไหม
อ้าวมา
ไม่มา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  มามายืนตรงนี้ยืนกับพี่โยยืนกับพี่โยยืนกับพี่โย
นับเลขมานับเลขเหมือนเหมือนพูดหวยอะเออเหมือนเออ
อืม
โอเค
มามาพูดไม่ตัวเลขเดียวก็สองตัวเลขแค่นั้น
อ่าอ่าอ่านั่นแหละ
อืมอ่ะ โอเคนะคะครบแล้วนะวงนี้นะโอเคคนเลขแรกค่ะบอกมาเลย
ห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหก อ่ะคนบอกห้าสิบหกเริ่มที่หมาม้าหมาม้าพูดเลขหนึ่งแล้วเขาวนมาสมมุติเลขมาจบที่หมาม้าคือเลขสิบ หมาม้าก็พูดสิบหรือสิบเอ็ดประมาณนี้ก็คือหมาม้าต้องฟังพี่ตุ้มพูดเป็นคน ว่าเออพี่ตุ๋มพูดมาว่าเป็นเลขอะไรแล้วหมาม้าก็ต่อจากเลขที่เขา ใช่ไหมน้องบอกบอกแล้วเมื่อกี้หมาม้าพูดเลยค่ะเออ
อะไรนะ
สองตัวก็ได้นะ
พี่พี่โยต่อเลยค่ะ
ไม่ใช่ต้องเรียงไปตามนี้ค่ะ พี่โยเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ แม่ แม่นี่แม่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบ
บอกเฉย
ไม่นับได้สองเลขค่ะ เก้ายี่สิบก็ได้อะไรเงี้ยค่ะสี่เก้าห้าสิบ
ห้าเอ็ดอ่ะมามาพูดต่อค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้พูดตาม
ห้าหนึ่งอ่ะห้าสิบเอ็ด
เฮ้ย ห้าสี่ ห้าสิบสี่ครับ
ไม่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 
ห้าหกแพ้ห้าหกออกแล้ว
แปดแล้วค่ะ
เฮ้ย
จบที่ห้าหก
ห้าหก
ที่ห้าหก
น้องเอาห้าหกนิว
ห้าหกนะ
ใช่ นี่
แล้วเมื่อกี้ใครพูดห้าหก
นี่
แม่แดงพูดอ่ะแม่แดงแพ้ค่ะ ต่อไปค่ะพล ต่อไปเลข
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกค่ะอันต่อไป
เริ่มนี่
เริ่มที่ตะลิงปิงค่ะเลขแรกเลขแรก
เริ่มเลยหนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก แปด เดี๋ยวเราหาพวก สิบสามสิบสี่ ห้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบห้า
ถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ
มามาสิบห้าเลย
ถูกแล้วค่ะ
สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เอาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย เนี่ยเอาจริงๆอ่ะนับนับแค่ยี่สิบสี่ก็พอไม่ยี่สิบห้าก็ได้เรื่องตังค์แล้วเนี่ย โอ้ย มาด้วยกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
เขาเรียกเออเขาเรียกว่าเพื่อนแท้ไม่มีจริง เพื่อนแท้ไม่มีจริง ฆ่าได้ฆ่า อ่ะต่อไปเลขต่อไปค่ะ
สิบเก้าครับ
เลขสิบเก้าเอาต่อไปใหม่เริ่มเลยค่ะ
หนึ่งเลยหนึ่งเลย
สิบเก้า
น้องเอาสิบเก้าเริ่มต้น
สามสี่ หกเจ็ดแปด สิบ สามสิบสี่ห้า
สิบหก สิบเก้าตอนนี้ตกแพ้ค่ะ โอเคต่อไปเลขอะไรพล
สิบห้าครับลงเรื่อย
สิบห้าโอเคงั้นเริ่ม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 ที่มดโอเค
หนึ่ง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
ๆใส่สี่ก็ได้นะจริงๆอ่ะ
สิบสี่
พี่นินพี่นินถ้าพี่นินบอกสิบสี่สิบสายสี่นี่ก็เรียบร้อยเลยนะเกม
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเสียมค่ะพลนี้เขาเรียกว่าเสียมเรียกว่าเสียม อ่าตอบ ตกรอบนะคะแพ้ใช่ไหมโอเค อ่าต่อไปพลเลขอะไรคะ
เอ่อยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองมามาเริ่มเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะเริ่มใหม่
หนึ่งสองก็ได้มั้ย
หนึ่ง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม หกสิบเจ็ดแปดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด
อ้าว
มามาแพ้แล้วค่ะ พลเอาเลขยี่สิบสองอะมามา พลเอาเลขยี่สิบสอง เนี่ยมามาหนูบอกให้พลอะตั้งใจให้มันลงที่มามาเลย
จริง ต่อไป
อ่ะต่อไปเลขต่อไปค่ะ
เลขสิบครับ
เลขสิบพี่โอเริ่มค่ะ
แถวๆนี้แหละต้องโดน
ไม่ได้ไม่ได้พูดกี่เลขคะ สองเลขสองสามค่ะ
สาม เจ็ด แปดเก้า
ทีมเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะต้องโดนค่ะเขายังไม่ยังไม่ไปเลยสักคนต้องทีมนี้ต้องโดน
ต้องโดนกันเองอ่ะ
เอออ่าต่อไปแพ้แล้วใช่ไหมคะเลขสิบเมื่อกี้น้องเลขสิบใช่ไหม
เลขสิบครับ
โอเคแพ้แล้วค่ะต่อไปเริ่มเลขอะไรคะ
เริ่มตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ที่พี่
เลขหกครับเลขหก
เลขหกพี่พายเริ่มค่ะ
รักกันจริงหรือเปล่ารักกันจริงหรือเปล่า
อ๋อ อ่าต่อไปพลเขารักกันจริงอ่ะแก๊งนั้นเขารักกันจริง
โอเค
อ่ะพลเลขอะไรคะ
เอ่อ ยี่สิบเจ็ดนะ
อะไรนะคะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดโอเคแม่แดงเริ่มค่ะ เริ่มเริ่ม เออไม่พอไม่พอ
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสี่สิบห้า แม่คะสิบห้าแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเริ่มหนึ่งค่ะเริ่มเลขใหม่ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแป
สิบหกค่ะ ต่อไป คือพลตอนนี้สายตาพลแบบว่าฉันจะฆ่าใครดีตอนนี้ สายตาพลแบบจะต้องลงที่ใคร
สิบครับสิบ
สิบค่ะเริ่มที่จูนใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ
จูนหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกแม่คะหกค่ะ
ลงได้นะ
สิบค่ะโอเคบูมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวนะตอนนี้เหลือ
ใครบ้างตอนนี้
ตอนนี้เหลือโอเคเชิญมาข้างหน้าเชิญมาข้างหน้าดีกว่าจะได้ไม่งง
เรียกเลขเชื่อถูก
เออจะได้เชื่อถูกจะได้ไม่งงโอเค เชิญเชิญข้างหน้าค่ะเชิญข้างหน้าค่ะ คนอยากร่วมเล่นไหม
เออ
ถ้าผมแพ้ถ้าผมมีรับเลย
อ้าวก็มันวัดกันที่ศักดิ์ศรี
เออต้องให้พลมาเล่นใช่ พลต้องมานับ
เป็นไงคะผมเอาไหม เล่นไหมเล่นไหมคะ
ได้เอาดิ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวเลขจากแม่ดีกว่าเพราะว่าพลเล่นด้วย
เลขอะไรแม่เลขอะไร
ขอเลขอะไรดีคะแม่
เลขหนึ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ได้อันนี้ได้
ก็คือคนไม่ต้องเล่นใช่ไหมคะแม่อ๋อ
เนี่ย
ต้องวัดหน่อยค่ะแม่ขอเลขอะไรดีคะ
แม่ชอบเลขอะไรคะ
สิบสาม สิบสามโอเคค่ะอ่ะคนเริ่ม
ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบ
เท่าไหร่นะครับ
เก้า
เก้า
สิบครับ
สองเออ
อ่ะต่อไปค่ะข้อเลขอะไรดีคะ ยี่สิบหกค่ะอ่ะยี่สิบหกเมื่อกี้จบที่ใครคะ
จบอ่ะเริ่มที่แม่พรค่ะ
เออโอเคเริ่มเลยค่ะ
ฮะ
ไม่ไม่เริ่ม เริ่มที่ใครค่ะ โอเค
สองสาม
ยี่สิบหกค่ะ
สองสาม
สี่ห้า แปดเก้า
สิบเอ็ดสิบสอง
สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก
สิบแปด
เก้า สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
แย่แล้ว ว่าข้ามผิดแย่แล้ว
แม่พรพูดเลยค่ะ
หนูยี่สิบสองยี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบสี่
ใจดีมากอ่ะใจดีมาก
อ่ะเชิญเลยค่ะพล
ยี่ห้าครับ
อันนี้แสดงว่า แม่ พรคนละพลไงคะไม่พรคนละพล
ไม่เป็นสี่ห้าก็ได้นะ
<laughs> ใช่ ต่อไปคุณยายคะคุณยายเลขอะไรดีคะ
ใช่ไหมว่าเป็นเลขสองตัวได้ค่ะแม่ มันนับสองตัว
เอาเลขอะไรดีคะ
แม่ไม่รู้
สามสิบ
แม่ไม่ได้ใจดีขนาดนั้น
อ๋อ อ่ะคุณยายให้เลขมาแล้วค่ะต่อไปสามสิบ
สามสิบ
เอาต้องเริ่มที่จูนใช่ไหมเมื่อกี้เพราะว่าโอเคอ่ะ
สองสามสี่
เจ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ไม่โดนเธอหรอก
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดเก้า
ฮะ ไม่คือถ้าผมนับได้ตัวเดียวก็โดนผมดิ ต้องนับสองสิใช่ไหมโอกาสเขาก็จะเป็นอยู่
ยี่สิบเก้า
สามสิบ ใช่ค่ะเมื่อกี้คุณยายเลขสามสิบไหมก็คือแพ้ค่ะ
ผมไม่ฟังขอโทษครับผม
โอ้ยพี่บาย
เขาเรียกแข่งข้างหลังค่ะเมื่อกี้แม่พรช่วยมาอ่ะต่อไปพี่หนุ่มคะเรียกอะไรดีคะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โอเคค่ะ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
หกเจ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สี่สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
แปด เก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม เดียวอ่ะ
เอ้ยเราได้ผู้ชนะแล้วแต่ว่าขอประชันหน่อย จูนกับพลอ่าให้รู้กันไปเลยว่าใครชนะเอาเลขอะไรดีคะ อ่าพ่อคะขออีกเลขค่ะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
หนึ่งสอง
สามสี่
ห้าหก
เจ็ดแปด
เก้าสิบ สิบสาม
ห้า
อ้าว ยอมแพ้เองว่ะ
สิบหกสิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
อุ้ย
เฮ้ยไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันสองได้นะเขาจบแล้ว
โอเค นี่ number one ตัวจริง number one ตัวจริงคนไม่ได้เลยเออไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ถอยจริงอ่ะ
เรามีบทลงโทษไหมคะ
มีบทลงโทษไหมคะยังไงดีคะบทลงโทษบทลงโทษยังไงดีคะ
ฮะแล้วคนอื่นไม่ลงโทษเลย
ไม่ค่ะเราไม่เก่งค่ะ
เออมันเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีพลศักดิ์ศรีบทลงโทษยังไงดีคะ ยังไงคะ
นี่ฮะ
เออ
เต้นลลิสา
อะไรคะเต้นอะไรนะ
ลลิสา
อ๋อลลิสา ยังไงดีคะพลลลิสาสักหน่อยไหม
เล่นไงอ่ะ
มันนี่ก็ได้
ยิ่งแล้วใหญ่เลย ฟังอย่างเดียวเลย
เออโดดีดงโดดีดง
เนี่ย
มาไกลเลยมาจริง โดดีดงพี่วิววิทวิวโดดีดงให้น้องหน่อย
ได้ไงวะ โตดีจัง
เร็วๆรออัดเร็ว
เออหมายถึงศักดิ์ศรีไงพล โอเค ก็คือเล่นกันเป็นคู่เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนคู่ได้จับคู่ใหม่ได้แต่เหมือนเดิมค่ะผู้ชนะ
แล้วทายไงยกมือขึ้นเหรอหรือว่าอะไรถ้าถ้าตอบได้
ฮะ ไม่ก็คือจับเวลาเหมือนกันเออ
อ๋อโอเค
ไม่ไม่ให้ไทยให้ไทยให้ไทยเอ่อพลจะเป็นคนร้องค่ะแล้วก็ร้องให้เราทายชื่อเพลงกับพล
ทีเดียวเหรอคะ
คีย์เดียว เพลงมีคีย์เดียว
อีอีอี
มาที ทีเดียวก็พอ
ทีเดียว
อาทีเดียวพอไหม
มาทีเดียวไงก็เดี๋ยวถ้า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 เราร้องไม่ได้ก็ค่อย
อ่า
ข้ามเพลงกันนั้นอืม
อ่าถ้าพลร้องไม่ได้ถ้าพลร้องไม่ได้ก็เต้นก็ได้ถ้าเกิดเขารู้เขารู้ท่าเต้นนั้นเขาก็ทายได้นะ
แต่นี่ง่าย โอเคโอเค
เออ อ่า ดีไหมคะ ต้องจับคู่ใหม่นะเมื่อกี้เพราะว่าจูนได้รางวัลไปแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนอ๋อเป็นสามอยู่แล้ว อ๋อได้ได้ได้โอเค
ไม่คือจับคู่ไม่ใช่เหรอ
จับคู่จับคู่เล่นเป็นคู่
จับคู่ก็จะเหลือจะเหลือ เหลือแค่น่าจะครบคู่ป่ะเพราะนี่คือสามไปแล้วที่เขาได้
เออใช่เขาได้รางวัลไปสามไงสามแล้วก็จูนเป็นสี่
แล้วค่ะ
เออใช่
มีปะ
อ๋อต้องเป็นสามคนหนึ่งโอเคได้ค่ะได้หมดเลยค่ะเริ่มงงค่ะเริ่มงง อ่ะต่อไปได้เรามีคู่อยู่แล้วนะหมายถึงว่าแต่ละโต๊ะจับคู่ได้อยู่แล้วโอเคมีใครเสนอตัวไหมคะคู่แรกค่ะเชิญค่ะ
ทุกคนเกลียวกราวมากเลย
เออ
ค่ะ
เพลงฮะจับฉลากเหรอได้แต่เพลงแรกนี่เด็ดมากเลยนะ ฮะ เด็ดมากเลยนะเพลงแรกเนี่ยพลสักหน่อยไหม จับอันนี้ก่อนแต่นี่เป็นเป็นรางวัลของพี่เขานะ
ยืมก่อน
อ๋อโอเคทำไม aggressive อะคะ อาจับคนจับเลยค่ะจับชื่อจับชื่อจับเลขเดี๋ยวให้คืนพี่ เลขห้า พี่น้ำ เชิญค่ะพี่น้ำ
ถ่ายได้แน่นอนอ่ะเอาจริงๆผมต้องลองเพี้ยนๆดีกว่าต้องแกล้ง
อ่าคู่ด้วยค่ะ คีย์เดียวไปคีย์เดียว
ใช่ต้องลอง
อย่าเลยครั้งที่แล้วยังขายไม่ได้เลย
เพี้ยน
เอาหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งดีหนึ่งนาทีครึ่งแล้วกัน จะได้มีเต้นบ้าง
มาขอตัวนะคะ ไม่ทายหัวใจแล้วแต่แรกเลยนะไม่ถอด เผื่อคนเต้นโชว์ม้าไงได้ได้โอเค เอาคนไปไหนอ่ะ
ปรับปรับขา
หนึ่งหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ พร้อมแล้วบอกพร้อมไหมพร้อมไหมพล โอเคหนึ่ง สองสามเริ่มค่ะ
อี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  อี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 
เดี๋ยวนึกชื่อเพลงก่อน หนูนึกแต่น้องเนื้อได้
ถูกค่ะ
แล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว
ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ
ต้องไปร้องเพี้ยนแหละ
ต่อไปค่ะ ผ่านไปยี่สิบห้าวิแล้วนะ
เขาเลยเขาเลย
เออ
อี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  งงงงง เอาใหม่นะอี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 
เอาอีกเหรอ
อีอีอี
ข้ามไปละ
ข้ามเปล่า
หกสิบวิแล้วค่ะเหลือสามสิบวิสุดท้าย
อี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  อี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 
ห้าวิสุดท้าย สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
อีอีอี
หนึ่งคะแนนค่ะ
ร้องได้แต่จำชื่อเพลง
จำชื่อเพลงไม่ได้ใช่ไหม
เออร้องได้ เจอเจออะไรเนี่ย
อืม ต่อไปคนจับค่ะ คนที่ขึ้นมาเล่นคนต่อไป
วิวมาขอตัวแล้วนะ ไม่ไม่พรก็ยกเลิก
มา ไม่สนใจออกมาโอ้จะร้องเพราะสามหมายเลขสาม
ใครเอ่ย
ไม่ค่อยได้ฟังเพลงเท่าไหร่
อืม
ถ้าจับได้มานะ
คู่กับพี่ไปแล้ว
ถ้าจับถ้าจับได้มานะ
คะ
ไม่ต้องไม่ต้องใบเพลง
ไอ้ไม่เป็นไรคะ
ใบหวยแทน
พี่หน่องก็มาช่วยอ่าพี่หน่องช่วยนะเลขอะไรคะหมายเลขเก้าพี่หมวย
โอเคไหมใบหวยแทน
ใช่แล้ว
ไม่ใช่
ซื้อหวย
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
พี่วันอ่ะ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งพี่ติ๋มอ่าค่ะพี่ติ๋มเชิญคู่เลยค่ะ
ส่งตัวแทนไปเป็นเป็นนักแทนได้ไหมอ่ะ
ทำไมคะ
ไม่ได้ฟังเพลงเลยค่ะ
ไม่ได้ฟังเพลงไม่รู้จักชื่อเพลงเลยใช่ไหม
พี่หน่องตัวแทนได้ไหมอ่ะส่งตัวแทนได้ไหม
เพลงรุ่นใหม่
ได้ค่ะได้ได้ได้แต่ว่าคนได้รางวัลคือพี่ติ๋มนะ
ลองจูนกับใหม่เข้าประกวด
แต่ว่าคนได้รางวัลคือพี่ติ๋มนะ เออ
โอ้ยากแน่นอน
พี่ติ๋มคู่ใครคะคู่พี่พาย
ไม่ได้ฟังเพลงเลย
เล่นขำๆเล่นขำ
ร้องเนื้อยังไม่ได้
ๆอ่ะต่อไปพี่บีพร้อมไหมคะ
ไม่อยาก
คนพร้อมไหมคะ
ครับ
โอเค
จะพยายามนะ
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
อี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 อะไรวะงงตัวเองเลยเนี่ยอะไรวะอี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 
เต้นเถอะ
อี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 
ไม่ชื่อเพลง
ชื่อเพลงค่ะชื่อเพลง
นั่นแหละฮะอยากจะสื่ออย่างนั้นอยู่ครับอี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 
ให้ช่วยบอก
อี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 
วัดปะล่ะ
อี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 
เหลือสามสิบวิสุดท้ายค่ะ
โหร้องแย่มากเรากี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 ไออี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 โอ้ตายแล้ว
สิบห้าวิสุดท้าย
เอาเปลี่ยนอันนี้กันอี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 
ไม่ไม่
อะไรคะเพลงนี้ประกอบละครประกอบละครหมดเวลาค่
ใครจะอยากเป็น
คนไม่ดี
แต่ชื่อเพลง
สารคนมากเลยอ่ะดีจนเหมือนแบบ
แต่ชื่อเพลงอะไร
เนี่ยเมื่อกี้เหรอ
แต่ชื่อเพลงอะไร
สองใจ
หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ มดตะหน่อย มด สามคนใช่ไหมโอเค
เขียนไม่
คนเดียวเนาะ
มันร้องไม่ได้เหรอ
นี่คือนักร้องเสียงเพี้ยน
อ่ะต่อไปอ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมหรอก
ติ๊งติ๊งโอเคอ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
อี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 
เฮ้ยของเรา
อี
ไม่ใช่
หนูฟังอยู่ทุกเช้า
อีอีอีเนี่ยชื่อเพลงครับอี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 ข้ามครับ
จำชื่อไม่ได้
อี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 อะไรวะไม่ใช่อ่ะงงคีย์อ่ะอีข้ามข้ามเถอะมันร้องยังไงก่อนข้ามจำคีย์ไม่ได้
ข้าม
คือแม้เมื่อกี้มันมันร้องได้แต่จำไม่ได้ตอนนี้ข้ามเลย
ข้าม
อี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 โอ้สา cover ไม่รู้ว่าอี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 
คิดมาไม่ถึง
ชนะแล้ว พอแล้ว
อยากฟังนักร้องเสียงเพี้ยนอีก
เสียงเพี้ยนอี
เออ
ทำไงนะ
ข้ามเถอะ
จำไม่ได้
ข้ามเถอะ
จำไม่ได้เลยมันเป็นเพลงที่ฟังเมื่อก่อนตลอดเลยนะ
นักร้องนี่แหละ
จำไม่ได้อะจำไม่ได้
โอ๊ย
หมด
โอ๊ยหมดเวลาก็เพราะข้าวนี่แหละ
อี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 
แพ้คำว่ารัก
อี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  อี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 
ห้าวิสุดท้ายห้าวิสุดท้าย
แกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย
หมดเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ
จะอีหรือจะเนื้อก็ไม่ได้อยู่ดีจะ
เพลงนี้ค่ะเพลงนี้ค่ะพลทายให้แฟนคลับร้องเลยค่ะ
อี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  ไม่อ่า
จบเกมแล้ว โอเค